มันเป็นแบบนี้จริงๆนะพอทีมตรงข้ามเริ่มปากดีเนี่ยทีมเราจะสามัคคีกันโดยไม่ได้นัดหมายโคตรเสียดายที่ไม่ได้อัดคลิปตานี้เอาไว้นะครับอ๋อคลิปนี้ผมอัดย้อนหลังนะครับเรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อคืนเนี่ยกด
หมาย
rank ทีม 5 นะครับมันมีอยู่ตานึงเนี่ยคือรูปเกมไม่ค่อยดีเท่าไหร่โดนกดต้นเกมค่อนข้างเยอะฟอร์เรนลำใส่ carry ยับยับเลยมันก็ซัดเอาซัดเอาเล่นไปเล่นมาตาม step อีกแล้วทุกคนอยู่ดีๆอีฝ่ายนู้นพิมพ์ขึ้นมาพิมพ์แบบตั้งใจเหยียดเลย
เล่นได้แค่นี้เหรอไอพวกคอนต้นเหม็นคอนต้นฝีมือแค่นี้เหรอ
แล้วทุกครั้งพอมันเริ่มได้ kill ใช่ไหมมันเริ่ม late game แล้วมันก็จะพูดประมาณว่า
เห็นไหม
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบโชว์ความเก่งคือนี่ก็ไม่ใช่พ่อพระอะไรหรอกนะก็สวนกลับเหมือนกัน
จ้า
คนเก่ง win rate 100%ไม่เคยแพ้เลยโอ้โหเก่งขนาดนี้ภูมิใจขนาดนี้เอาไปใส่ในเรซูเม่เอาไปใส่ในใบสมัครงานเลยไหมโอ้โหชีวิตนี้ไม่มีเรื่องให้ภูมิใจแล้วภูมิใจอยู่เรื่องเดียวมากดคนอื่นความภูมิใจเดียวในชีวิตที่มีโหบ้ากูภูมิใจแย่เลยโหแล้วผมก็เลยบอกคนในทีมว่าไม่เป็นไรพวกมึงใจเย็นมันไม่ได้จะแพ้แค่เสียเยอะเฉยๆเดี๋ยวค่อยพิมพ์ตอนใกล้ชนะสะใจกว่าแล้วก็เล่นไปเล่นมาอยู่ดีๆลูกเกมมันเริ่มพลิกทุกคนมันเป็นแบบนี้จริงๆนะพอทีมตรงข้ามเริ่มปากดีเนี่ยทีมเราจะสามัคคีกันโดยไม่ได้นัดซึ่งช็อตท้ายๆเนี่ยพอเรา
หมาย
snowball รัวๆใช่ไหมก็ไปเอา dark แล้วก็ผมเนี่ยรอจังหวะให้ทีมนู้นมันเปิดแล้วเราจะได้ตามแต่สรุปว่ามีคนใจร้อนครับเนี่ยครับทุกคนดูช็อตมีคนหิวมีคนใจร้อนครับแล้วมันเข้าจังหวะผมพอดีทีมนู้นมันก็ยังไม่ทันตั้งตัวนะฟอร์เรนมันพยายามจะล้วง
นี้
carry เราให้ได้ซึ่งมันก็ได้มาหลายครั้งแล้วแหละแต่พอมันเริ่ม late game แล้วตัวอย่างไวโอเนี่ยกินตลาดกิ้งขาแตงโมเนี่ยมันไม่ใช่ตัวที่จะล้วงง่ายๆอ่ะแล้วยังมีดอเรียที่ skill 2โดดแรงมากด้วยในช่วง late game อ่ะมันเลยทำให้การล้วงในหนึ่งครั้งมันไม่ได้ตายในทันทีแล้วไวโอก็หนีได้ก็เก็บ kill ไปส่วนผมนี่แนวหลังมันจะโถมเข้ามาผมดักไว้ก่อนเลยแล้วเราอ่ะเอา combo นี้มาหลอดดอเรียโดดทับไปเลย2ทีเอาจริงๆนะโดดทีเดียวก็ชิลแล้วทีที่2เนี่ยแทบไม่มีประโยชน์อะไรเลยว่า
ตุยหมดยกตีไปแล้วครับ
แล้วก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราได้ดาวแล้วพอช่วงจบเกมทีมผมก็คือสะใจมากกันรัวๆเลยแบบวายวายวายโหโหปากดี
ทีมมันเงียบกริบ
ไม่เข้าใจเล่นดีๆไม่ได้เหรอ